มารับถุงยังชีพสิเนาะ สวัสดีครับมาจากพ่อหม้อเด้อครับเด้อมาซอยน้ำท่วมเงี้ยนท่วมหลายว่าลูกเต้าเป็นไหน เอาถุงยังชีพมาไหม
เอามาแม่
อาบน้ำโชว์
อาบน้ำโชว์ชาวบ้านบอกไม่มีน้ำอาบเลย
โอ้คือตาหัก เออขวน
มาเยอะเย้ยกันเลยนะนี่ สบายแกสิ
มีความสุขทั้งหมดกี่ตัวสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามตัว
โอ้ยลาบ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 
หนึ่งสามนะครับงวดนี้
ลาบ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 
มีปัญหาชีวิตโทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับ อ้าวอ้าวคนหลายๆคือเป็นสิเนาะ โอ้ คณะกรรมการ ซี เอส อาร์ นะครับ เยี่ยมผู้ประสบภัย สุดยอดนะครับ
นึงพี่แบบนิดนึง ดีใจดีใจดีใจ พี่แบบนิดนึง มันโยกจนเกือบเกือบร่วง